ยกสี่ไม่ได้
เดี๋ยวดูครับ
อ้าวสวัสดีครับ เป็นไงบ้างรูปเกมวันนี้ดูภาพรวม
ก็มันไม่เหมือนเดิมครับมันน้องมามาเร็วนะครับเขาเข้าติดตัวเร็ว
ติดตัวตลอดเลยนะแล้วมีจุดไหนอีกครับพี่ที่แบบวันนี้
ความใหญ่ความยาวของน้องนี่มีผลไหม
ครับ
เราเองก็พยายามจะดันออกระหว่างแข้งซ้ายต่อยซ้ายนะ
ครับ
แต่ว่าน้องเดินไวหรือว่ายังไง
ครับมันเดินเร็วครับเดินเร็วอะ
เอ๊ะ
หิวไม่ออก
เอ๊ะสักประมาณยกสามเราโดนก้านคอครับเป็นไงตอนนั้น
ก็ไม่ไม่ไอ้นี่ครับ
เสียดายไหมพยายามจะสู้เต็มที่อาชีพเท่าไหร่ครับเพชรสุพรรณ
ก่อนต่อยห้าหมื่น
ห้าหมื่นชีวิตครับ
เจอน้องใหญ่เข้าไปเจอน้องเดินติดตัวเข้าไปเนาะเวทไม่มีปัญหานะพี่นะเวทนี่
พวกเวทไม่มีครับ
สภาพร่างกายเป็นไงบ้างวัยสามสิบปีเพชรสุพรรณ
ก็มันโรยลงมาครับมันเหี่ยวลงมา
ดูหลังเกมของเจ้าเพชรสุพรรณนะครับ
มันมันไม่เหมือนเดิมด้วยไงอายุเริ่มมากเริ่มอะไรเข้าเลขสามแล้วนะวางอนาคตยังไงบ้างเราจะชกอีกกี่ไฟต์อะไรยังไงบ้าง
ก็ดูแล้วแต่โปรโมเตอร์
ถ้ายังจัดยังยังยังจัดชกอยู่ร่างกายยังไหวก็จะชกต่อไปเรื่อยๆสภาพร่างกายวันนี้เป็นไงหลังจากที่สู้กับน้องห้ายกแบบสุดมันเลยประเมินตัวเองหน่อยว่ายังไปได้อีกไหมครับ
ก็ดูไปครับ ครับ ก็ยังยังพอไปได้ครับ
อืม
จุดเปลี่ยนเกมนี่มันอยู่ที่เราไปพลาดโดนเตะก้านคอไหมจังหวะนั้น
ก็มีมีส่วนครับแล้วน้องน้องเดินถึงตัว
ก่อนโดนก่อนโดนก่อนโดนก้านคอนี่บรรยากาศเริ่มมาทางเราแล้วนะ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็วงในครับมีส่วนไหมที่เราเสียเปรียบรูปร่างแล้วทำให้ต้านน้องไม่ไหว
ครับ
อืม
ถอยไม่ออกครับอืมถอยไม่ทัน
เขาถึงตัวไวใช่ไหม
ครับ
แต่เราเองก็พยายามจะดันแล้ววางแข้งซ้ายนะเห็นเลยว่าความพยายามใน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 การที่เราจะเอาชนะเขาค่อนข้างสูงเลยแต่ว่าต้องยอมรับว่าคู่ชกเราใหญ่ด้วยแล้วก็เดินถึงตัวตลอด
ครับ
แฟนมวยเขาชื่นชมว่าเราอายุขนาดนี้ต่อยได้วันนี้ถือว่าสุดยอดแล้วเป็นไงบ้างครับ
ครับขอบขอบคุณครับ
วันนี้อาชีพก็ห้าหมื่นบาทใช่ไหม
ครับ
ก็พยายามทำเต็มที่ครับเงินใครก็อยากได้นะ
ครับ
ฝากถึงแฟนๆที่เชียร์เรานี้หนะครับเพชรสุพรรณ
ก็ขอโทษอีกครั้งครับจะพยายามตั้งใจชก
แต่ยังยืนยันว่าสู้ต่อแน่นอน
ครับ
โอเคครับผมเป็นกำลังใจให้ครับผมครับ